สวัสดีจ้า อยู่หลังบ้านวันนี้ แดดดีวันนี้ป้าหยุดงาน หยุดงานหยุดงาน ดูพริกป้า เริ่มเขียวแล้ว อุ้ย <laughs> ชน นี่ ตายไปหลายต้นเลย เขือเทศป้า ดูดูดู นี่ สวย สวยไหม พาเดิน ได้ไม้มาใหม่ ดีด้วยนะ สวย สีครีม เดินเที่ยวหลังบ้าน มาแล้ว สูงไหม นี่ ยาวลงมายันนี่เนี่ย นี่เม็ดมัน เดี๋ยวใครอยากได้ก็มาเอา นี่ อยู่ในเนี้ยอยู่ในเนี้ย ข้างในเนี่ยเยอะแยะหมด สวยและยาวด้วยนะ นี่ยังไม่หมดใกล้ละใกล้ละ ครับ สวยอุ้ยดอกกุหลาบติดสีชมพู ติดสี เกสร สวยจุดๆที่มันขึ้นเยอะแยะเลย แค่ดอกเยอะๆเนี่ยเห็นไหมป้ามีเยอะแยะเลยดอกอ่อนๆไอ้เป็นช่อๆเนี่ย เต็มเลยนี่ดอกนี้สวยไหม เหมือนทานตะวันเอ้ยเหมือนไอ้นี่เหมือนแสงอาทิตย์อะสี จัดจ้าน จัดจ้าน สีขาว เอาเมื่อกี้สีเนื้อ เอ้ย เนี่ย นี่ สับปะรดโชว์ ไม่ใช่สับปะรดอะเดี๋ยวมันจะออกเป็นดอกเป็นช่อลงมา เดี๋ยวขึ้นสูงแล้วมันจะออกเป็นช่อ เขือเทศป้าก็จะได้กินแล้วนะ ดอกเต็มหมดเลย พริก แต่วันนี้ป้าต้องรดน้ำถ้าฝนไม่ตก ถั่วฝักแบนๆ ดอกสวย ปีที่แล้วมันไม่ใช่ดอกสีนี้นะ ดอกชมพูชมพูสงสัยมันจะติด ตอนนี้สวย ดอกม่วงชมพู ดูเลย สูงนะ สูงกว่าป้าย แขนงก็ออก แต่แขนงมันจะสั้นๆ เนี่ยจะไม่ยาวเหมือนต้นแม่ เดี๋ยวเก็บเม็ดเอาไว้เนี่ย มาเม็ดทั้งนั้นอยู่ข้างในเนี่ย สิ เนี่ยฝ่าจะหมด มา แขนง สวย นี่ป้าก็ชอบดอกเนี้ย ปอก ดอกปาก เดี๋ยวทำให้ดู เห็นหลานทำ หลานเขาทำ เขาทำไง อาได้หุบได้ ดอกนี้ก็ ซื้อมาไม่รู้หรอกว่าสีอะไร พอมันออกแล้วถึงจะได้เห็น นี่ก็สวย เป็นพุ่มใช่ นี่ดูดอกนี้ สีน้ำเงิน ข้างบนไม่รู้สีอะไร ป้าก็ไม่รู้ ปักไว้ตรงกลางวันนั้นมันล้ม อันนี้มันสีน้ำเงินกันนะ สีน้ำเงินออกม่วงๆนะ อันนี้ค่ะ อันนี้จะสีแจ่ม แจ่มฟ้า ต้นนี้ก็สวย